นมัตถุรัตนตยสะขอความนอบน้อมจงบังเกิดมีแด่พระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐรวมก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัย ให้เราท่านทั้งหลายได้กราบไหว้จนถึงทุกวันนี้ กราบถวายความเคารพคณะสงฆ์พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในศีลในธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมด้วยกันทุกคน ทุกท่าน ต้อนรับเราท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการธรรมะ ก่อนนอน กระผมหรือว่าอาตมาภาพพระครูสรการธีรคุณ เจ้าวาดวัดป่าธรรมวงศารามบ้านสำโรงตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ เดินทางมาพบปะพูดคุยให้สาระธรรมะแง่คิดเตือนใจกับ บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายเป็นประจำทุกค่ำคืน กระผมหรือว่าอาตมาภาพก็จะได้หยิบยกนำเอาธรรมะมาต้อน นำเอาคำสอนมากล่าวเพื่อที่จะชี้ทางสว่างใจ ชี้ความเป็นไปของชีวิตให้กับบรรดาเราท่านทั้งหลายได้ฟัง เพื่อที่จะได้นำไปคิดนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เป็นการมาชี้ทางออก บอกทางถูก ปลูกฝังความถูกต้อง ปกป้องพระพุทธศาสนา นำพาสังคมให้เกิดความสงบสันติสุขร่มเย็น สิ่งไหนที่เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์กระผมหรือว่าอาตมาภาพก็พยายามในการที่จะหยิบยกนำมาบอกข่าวเล่าธรรม นำมาบอกข่าวเล่าแจ้งเท่าที่กำลังสติปัญญาความสามารถที่กระผมหรือว่าอาตมาภาพจะพึงมี โดยได้ถือสโลแกนว่าตามรอยยุคลบาท มุ่งประกาศพระศาสนา เผยแผ่ธรรมองค์สัมมา เพื่อประชาบนแผ่นดินประกาศธรรมแม้ว่าจะไกลใกล้ ไม่ท้อใจแม้บางครั้งแสนเหนื่อยล้า ขอเดินตามรอยยุคลบาทพระศาสดา เพื่อมุ่งหน้าเผยแผ่ธรรม นำสิ่งดี เอาแหละญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในค่ำคืนนี้ สาระธรรมที่พระอาจารย์จะนำมาพูดนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ขอพูดเกี่ยวกับเรื่อง นะฮะ ทำบุญไว้มากนะจะมีวิมานรออยู่บนสวรรค์ นะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะโยมนะ เคยเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลนะก็คือนันทิยะอุบาอุบาสก นะคือทำความดีไว้มาก จนกระทั่งมีวิมานแก้ววิมานเงินวิมานทอง รออยู่บนสวงสวรรค์ นะฮะ เราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันหลายท่านหลายคนทำบุญสร้างโบสถ์ทำบุญสร้างศาลาเป็นเจ้าภาพถวายพระพุทธรูป นะทำบุญนั่นทำบุญนี่โยมเป็นบุญมาก ตอนนี้วิมานแก้ววิมานเงินวิมานทองได้รอเราท่านทั้งหลายอยู่บนสวงสวรรค์แล้ว นะฮะ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนพระอาจารย์ก็ จะได้เล่าเกี่ยวกับเรื่องนันทิยอุบาสกผู้ที่ทำบุญมากมี มีเทพแล้วก็วิมานเกิดรอรับล่วงหน้าเลย นะฮะ นั่นก็คือครั้งพุทธกาลเนี่ยโยมมีครอบครัวคหบดีประกอบการค้าตระกูลหนึ่ง อยู่ในกรุงพาราณสีนะโยมนะ มีบุตรชายคนเดียวชื่อนันทิยะ โยมคนในครอบครัวเนี่ยล้วนมีศรัทธาดีในพระรัตนตรัย มีปกติบำรุงพระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ บิดามารดาแก่เฒ่าลงก็อยากให้นันทิยะอุบาสกนี่มีภรรยา จะได้มีทายาทไว้สืบทอดสกุล จึงบอกบุตรชายว่า จะสู่ขอเรวดีนะ ธิดาของเพื่อนบ้านมาแต่งงานด้วยทั้งนี้ บิดามารดาไม่รู้นิสัยที่แท้จริงของนางว่าเป็นคนไม่มีศรัทธา ไม่ให้ทาน ส่วนนายนันทิยะนี่รู้นิสัยของนางมาบ้าง จึงตอบปฏิเสธบิดามารดาว่าผมยังอยากอยู่เป็นโสดว่าอย่างนั้น บิดามารดา ชอบใจในตัวนางเรวดีปักใจว่าจะให้ลูกแต่งกับเรวดีให้ได้ จึงเชิญนางเรวดีมายังเรือน แล้วก็ให้ช่วยจัดสถานที่ และเลี้ยงดูภิกษุสงฆ์ นางเรวดีก็ทำเป็นคนว่านอนสอนง่าย ทำกิจตามที่พ่อแม่ นายนันทิยะบอกให้ทำ หมายให้นันทิยะนี่พึงพอใจให้ได้ เช่นบิดามารดาสั่งว่าแม่หนูเจ้าจงเข้ามาช่วยงานบุญในเรือนของเราบ้างเถิด จงนำโคมัยสดทารูปไร้อาสนะ นะฮะ ปูราดอาสนะตั้งเชิงรองบาตรนะเมื่อภิกษุทั้งหลายมาถึงเจ้าจงไหว้จงรับบาตรนะแล้วก็นิมนต์ให้พวกท่านนั่งจงกองน้ำดื่มมาถวาย จงล้างบาตรให้แก่พวกภิกษุเมื่อเจ้าทำอย่างนี้อย่างนี้แล้ว ลูกนันทิยะของเราจะพอใจเจ้าว่าอย่างนั้นนะ เรวดีก็ทำตามคำเหล่านี้ นะโดยไม่อิดออดเลยโยมเรวดีนี่มาช่วยทำกิจดังกล่าวอยู่หลายครั้งนะ กระทั่งนายกระทั่งนายนันทิยะนี่ค่อยๆยอมรับแล้วก็ยอมใกล้ใกล้ชิด เมื่อมารดาบิดา สำทับว่าที่จริงแล้วนางเรวดีนี่เป็นคนที่เชื่อฟัง ฝึกหัดดัดง่ายนะ แล้วก็ดัดได้นายนันทิยะจึงยินยอมแต่งงานกับนาง เมื่อแต่งงานอยู่กินฉันสามีภรรยาแล้วโยม นางก็ยังทำภาระดังกล่าวอยู่ อานันทิยะก็ยิ่งรักมากขึ้น เริ่มมอบให้นางเป็นใหญ่ในการต้อนรับบำรุงภิกษุสงฆ์ที่เข้ามาในเรือน เขาก็สั่งภรรยาไว้เสมอว่ายามที่ตนเองต้องออกไปค้าขายว่า ถ้า ถ้าเธอบำรุงภิกษุสงฆ์และบิดามารดาของเราเช่นนี้ ทำด้วยความไม่ประมาทเจ้าก็จะอยู่ในเรือนนี้ได้อย่างมีความสุขว่าอย่างนั้น นะฮะ นางเรวดีนี่ทำทีเป็นประ ประพฤติตามครอบครัวสามีเรื่อยมา จนคลอดบุตรคนที่สอง มารดาบิดาของนันทิยะก็สิ้นชีวิตไป ความเป็นใหญ่ในเรือนทั้งหมด นะ นันทิยะก็มอบให้ภรรยาเป็นผู้ดูแลแล้วก็รับผิดชอบ ทีนี้แต่นั้นเป็นต้นมาโยมนายนันทิยะก็ยิ่งศรัทธาในพระศาสนายิ่งขึ้นเขาก็เริ่มจัดเตรียมภัตตาหารแบบต่างๆถวายภิกษุสงฆ์เช่นภัตตาหารสำหรับภิกษุอาคันตุกะ และภัตตาหารสำหรับภิกษุผู้เจ็บป่วย ทั้งให้ทานแก่คนยากไร้ และคนเดินทางเป็นต้น ชาวบ้านก็มักจะเรียกเขาว่านันทิยะผู้เป็นมหาทานบดี นะฮะ ต่อมานันทิยะอุบาสกสละทรัพย์ให้สร้างศาลาสี่มุข นะฮะ และมีการจัดเตียงตั่งเครื่องปูลาดสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นแก่สมณะไว้พร้อม สร้างเสร็จแล้วก็กราบทูลนิมนต์ให้พระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเสด็จเข้าไปรับมหาทาน นายนันทิยะก็ถวายภัตตาหารต่างๆแล้วก็หลั่งน้ำทักษิโณทกตกลงพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้า กล่าวคำถวายศาลาพร้อมๆกับการหลั่งน้ำนั้น นะ ปรากฏว่าได้มีปราสาทรัตนะเจ็ดประการอันเป็นทิพย์ผุดขึ้นในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลยนะโยมนะ ปราสาทมีขนาดประมาณกว้างแล้วก็ยาวสิบ สิบสองโยชน์ สูงหนึ่งร้อยโยชน์ นะ โยชน์หนึ่งสิบหกกิโลโยมลองคูณเข้าไปมีนางฟ้าเทพอักษรหนึ่งพัน อยู่ภายใน นะโยมนะ พระศาสดาก็ทรงรับแล้วก็อนุโมทนามหาทานของเขาแล้ว นางเรวดีก็ยังปฏิบัติตาม คำกำชับของสามีเรื่อยมา ทั้งต้อนรับแขกนะแล้วก็จัดการ ทานต่างๆที่สามีดำเนินการไว้ ทั้งส่วนทานเพื่อภิกษุแล้วก็คนอนาถาที่เข้ามาพึ่ง ฝ่ายนายนันทิยะบำเพ็ญบุญต่างๆทั้งตอนอยู่บ้านแล้วก็ตอนเดินทางไปค้าขายนะโยมนะ เขาสละทรัพย์ทำทานในทุกๆที่ไป ทั้งถวายภิกษุภิกษุณีสามเณร แล้วก็ให้คนอนาถา ชื่อเสียงดีงามของเขาก็ฟุ้งไป ทำให้พระอรหันต์ทั้งหลายต้องการสงเคราะห์เขานะ โดยการแวะมารับทานจากเรือนของเขาอยู่เนืองๆ ทีนี้โยมต่อมาพระมหาโมคคัลลานะเนี่ย ได้ใช้อิทธิฤทธิ์ท่องเที่ยวไปยังในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท่านได้เห็นวิมานมีรัศมีงามดั่งดวงอาทิตย์เลยนะฮะ คลุมไว้ด้วยตาข่ายทอง อ่าก็คือเหมือนของยังอยู่ในกล่อง มีนางเทพอักษรหนึ่งพันนางอาศัยอยู่ เทพธิดาบางพวกนำแก่นจันทร์มาลูบไล้วิมานภายใน บางพวกก็นั่งเล่นดนตรีอยู่ภายในวิมาน พระเถระก็หยุดมองดูเห็นความแตกต่างกับวิมานอื่นๆ เพราะมีตาข่ายทองคลุมอยู่ ขณะนั้นเทพบุตรทั้งหลายรู้ว่าพระมหาโมคคัลลานะมาเนี่ยจึงมาไหว้นมัสการ นะพระเถระก็ถามว่า นั่นน่ะเป็นปราสาททิพย์ของใครกัน เทพบุตรก็เรียนว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ปราสาทหลังนี้เทพบุตรผู้เป็นเจ้าของยังไม่มา เขายังเป็นมนุษย์ ชื่อนันทิยะเป็นบุตรของเศรษฐีในกรุงพาราณสี เขาสละทรัพย์สร้างศาลานะถวายภิกษุสงฆ์ไว้ใน อิสิปตนมหาวิหาร ปราสาทหลังนี้เกิดขึ้นเพื่อนายนันทิยะเจ้าค่ะ นะ เหล่านางเทพอักษรในวิมานนั้นโยมได้ยินเสียงเจรจาแล้วก็ออกมาไหว้พระเถระ แล้วก็กล่าวว่าข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ พวกดิฉันเกิดอยู่ในปราสาททิพนี้ เพื่อเป็นเทพธิดาของนายนันทิยะอุบาสกชาวกรุงพาราณสี พระคุณเจ้ากลับสู่โลกมนุษย์แล้วช่วยบอกแก่เขาทีว่า เหล่าเทพธิดาต่างรอคอยการมาของเขาอยู่ด้วยความกระวนกระวายใจ ท่านอย่าได้ชักช้าอยู่เลยเทวสมบัติน่าปรารถนากว่าสมบัติที่เขากำลังได้รับในโลกมนุษย์ ให้รีบทิ้งภาชนะดินมารับภาชนะทองเถิด พระเถระก็รับคำว่าถ้าเรามีโอกาสพบเขาก็จะบอกแก่เขาให้ โทรเข้ามาในเบอร์ที่พระอาจารย์กำลังใช้ไลฟ์สดอยู่นะ รายการของเรามันจะ สะดุด มันจะตัดไปนะฮะส่วนโยมท่านไหนที่จะร่วมโปรยทานกับพระอาจารย์ก็ร่วมได้นะโยมนะที่ธนาคารกสิกรไทยหมายเลขบัญชีที่พระอาจารย์ขึ้นให้นี่แหละโยมถึงสี่ทุ่มนะมีเวลาเหลืออีกสิบเก้านาทีโยมท่านไหนที่จะร่วมก็ร่วมได้ ตามกำลังทรัพย์เต็มกำลังศรัทธานั่นแหละโยม ทันก็ทันไม่ทันก็ไม่เป็นไร มีก็ร่วมไม่มีก็ไม่เป็นไรนะโยมนะสาธุก็ได้บุญ นะฮะ เป็นการสร้างทานบารมีเหมือนพระเวสสันดรนะโยมเนาะพระอาจารย์ก็จะนั่งบนหลังช้างแล้วก็จะโปรยทานนะครับ ทีนี้โยม เมื่อกลับมาสู่โลกมนุษย์แล้วเนี่ยพระมหาโมคคัลลานะก็เข้าเฝ้าขณะพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมอยู่ในท่ามกลางพุทธบริษัททั้งสี่ณมหาวิหารอิสิปตนะ จบแล้วพระเถระก็ได้ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มนุษย์ที่ทำบุญอยู่ในโลกมนุษย์นี้ขณะเดียวกันก็มีทิพย อย่าเพิ่งโทรเข้ามาคุณโยมนะครับ นะฮะเดี๋ยวค่อยโทร พระอาจารย์กำลังใช้ ในการไลฟ์สดอยู่นะครับ นะขอความกรุณานะครับ อ่ะทีนี้ญาติโยมสาธุชนวกเข้ามาหาธรรมห้องเราต่อเนาะ นะพูดถึงไหนแล้วหลงลืมอีกแล้ว <laughs> อ่าพูดถึง พูดถึงพระมหาโมคคัลลานะใช่ไหม กลับมาสู่โลกมนุษย์เสร็จแล้วใช่ไหม อ่าก็ได้เข้ามาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมนุษย์ที่ทำบุญอยู่ในโลกมนุษย์นี้ขณะเดียวกันก็มีทิพยสมบัติเช่นปราสาททิพย์เกิดขึ้นในสวรรค์ เพื่อรอบุคคลผู้ทำบุญเป็นไปได้หรือพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่าโมคคัลลานะ เธอได้เห็นปราสาททิพย์ของนายนันทิยะแล้วไม่ใช่หรือเหตุใดยังมาถามเราอีกว่าอย่างนั้นนะ จากนั้นก็ตรัสอีกว่าโมคคัลลานะสิ่งที่เธอได้เห็นมานะ สิ่งที่เธอได้เห็นมาเนี่ยนะ เหล่าเทพธิดารอนายนันทิยะนั่นเอง ก็เหมือนผู้ยืนอยู่ในบ้านมองออกไปนอกบ้านได้เห็นลูกหรือเห็นพี่น้องที่ไปอยู่ไกลๆกำลังเดินมาก็ดีใจว่าคนโน้นคนนี้กลับมาแล้ว หมู่ญาติก็เกิดความยินดีปรีดากล่าวว่ามาแล้วมาแล้วฉันใด เหล่าเทวดาก็พากันถือเครื่องบรรณาการทิพย์สิบอย่าง นะฮะ มาให้แก่สตรีหรือบุรุษผู้ทำความดีไว้ในโลกนี้ แล้วละโลกนี้ไปสู่โลกหน้าฉันนั้นก็เหมือนกันว่าอย่างนั้น นะ แล้วก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนาว่าญาติมิตรและผองเพื่อนทั้งหลาย เห็นบุคคลผู้ไปอยู่ต่างถิ่นมานานเดินทางกลับมาโดยสวัสดีย่อมยินดีร่าเริงว่ากลับมาแล้ว ฉันใด บุญทั้งหลายก็ย่อมต้อนรับบุคคลผู้กระทำบุญไว้ นะฮะ ซึ่งไปจากโลกนี้สู่โลกหน้าดุจ พวกญาติรอต้อนรับญาติหรือผู้ เป็นที่รักกลับมาฉันนั้น นะ ทีนี้โยมครั้งหนึ่งเมื่อสามีออกจากบ้านไป ค้าขายหลายวัน นางเรวดีผู้ประพฤติตนตามคำของพ่อแม่สามี และสามีตลอดมาหลายปีที่ผ่านมา โดยที่จิตนี่ไม่ได้มีความยินดีเต็มใจอย่างแท้จริงแต่ก็ทำตามคำสั่งเพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับความรัก นะ ทีนี้นางก็กลับกลายเป็นเรวดีที่มีนิสัยตระหนี่ขี้โกรธนะทำการยกเลิกการบริจาคให้แก่คนอนาถาทั้งหมดแล้วก็สั่งให้หุง ปลายข้าวแล้วก็น้ำต้มผักถวายแก่หมู่ภิกษุ และนางวางแผนใส่ร้ายภิกษุทั้งหลาย คือเมื่อหมู่ภิกษุลุกจากที่นั่งกลับออกไปนางก็จะนำเมล็ดข้าวสุกแล้วก็เศษกับข้าวไปโปรยยังบริเวณที่ภิกษุนั่งฉัน แล้วก็โวยวายให้คนในเรือนพากันมามุงดู นางก็กล่าวว่าพวกท่านจงดูการกระทำของพวกสมณะ พวกสมณะกินทิ้งกินขว้าง ซึ่งข้าวปลาอาหารของผู้มีจิตศรัทธา หวังให้คนในเรือนเป็นพยานยืนยันแก่สามีนั่นเอง ทีนี้ครั้นนายนันทิยะค้าขายเสร็จแล้วก็เดินทางกลับมาได้ทราบเรื่องดังกล่าวจากคนในเรือน ทีนี้เขาจึงขับไล่นางเรวดีนี้ให้กลับไปเรือนสกุลของตนเอง ในวันแรกที่กลับมาถึงนั่นแหละ ทีนี้นายนันทิยะก็สลดใจผิดหวังแต่ศรัทธายังมีอยู่แรงกล้าในวันที่สองเขาก็ได้ถวายมหาทานแด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าทรงเป็น ประธาน แล้วก็จัดภัตตาหารต่างๆถวายตามเดิมในส่วนการสงเคราะห์คนยากไร้ ที่พึ่งเขาก็ทำต่อไปนะฮะทีนี้หลายวันต่อมาโยมพวกเพื่อนของนางเรวดีเข้ามาหานายนันทิยะแล้วก็วิงวอนขอให้นางเรวดีนี่ได้กลับมาอยู่กับลูกๆนันทิยะอุบาสกใจอ่อนอนุญาตให้กลับมาแต่ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับการถวายทานอีก เขาเลี้ยงดูภรรยาด้วยการให้เพียงอาหารแล้วก็เครื่องนุ่งห่มเท่านั้น ต่อมาโยมนันทิยะอุบาสกสิ้นชีพแล้วก็ไปเกิดในเทพวิมานของตนในสวรรค์ดาวดึงส์ นางเรวดีก็ได้เป็นใหญ่ในเรือนนี้อีกครั้ง นางก็สั่งยกเลิกการให้ทานทุกอย่างแล้วก็เที่ยวด่าบริภาคภิกษุสงฆ์ นางคิดว่าเพราะพวกสมณะทำให้ตัวเราไม่ได้ทรัพย์มรดกจากสามี ทีนี้โยมก่อนนางตายเจ็ดวันท้าวเวสสุวรรณมหาราช ทรงรู้ว่าอีกเจ็ดวันนางเรวดีนี่จะจะตายแล้วต้องตกนรกนางจะไม่ได้มีโอกาสเห็นผลบุญของนันทิยะอุบาสกผู้เป็นสามี จึงตรัสให้ยักษ์สองตน แสดงตนในลักษณะมีผมแล้วก็หนวดสีดำปนแดงสีมีแสง จมูกจมูกในบิดเบี้ยวผิดบิดเบี้ยวผิดจากปกติ แล้วก็ มีเขี้ยวนะมีในตาแดงมีผิวพรรณขรุขระน่ากลัวน่าเกลียดอย่างยิ่งเดินไปทั่วพระนครพาราณสีประกาศว่าอีกเจ็ดวันนางเรวดีจะตาย นางจะถูกพวกเราจับโยนลงนรก นะฮะ นางเรวดีแล้วก็หมู่ประชาชนได้เห็นได้ฟังแล้วเนี่ยตกใจหวาดสะดุ้งกลัว นางขังตัวเองอยู่แต่ในเรือนนั่งหลบอยู่ในห้องปิดหนาแน่น คิดว่าปีศาจสองตนจะไม่สามารถเข้ามาจับตัวเราไปได้ ทีนี้โยมวันที่เจ็ดยักษ์สองตนนั้นก็ปรากฏตัวภายในห้อง นางเรวดีเห็นแล้วก็กลัวจนขนลุก นะ ยักษ์ก็ตรงเข้ามาจับที่แขนทั้งสองข้างกล่าวว่าเรวดีผู้แสนชั่วร้ายเจ้าจงลุกขึ้น ได้เวลาที่บาปกรรมจะนำพาเจ้าให้ประสบผลแห่งความชั่วและความดีแล้ว นำนางออกไป เดินในถนนแล้วพร้อมกับประกาศก้องว่ามนุษย์ทั้งหลายจงดูนางเรวดีผู้ชั่วร้ายไว้ คุมตัวให้นางเดินล้มลุกคลุกคลานจากถนนหนึ่งไปยังถนนหนึ่งทั่วพระนคร แล้วก็จับเหาะ นำไปปรากฏในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เบื้องหน้าก็คือเทพวิมานของนันทิยอุบาสก นางเรวดีก็ถามว่านั่นเป็นวิมานของใครกัน มีรัศมีงามดุจดวงอาทิตย์คุมด้วยตาข่ายทองเต็มไปด้วยหมู่เทพธิดา ยักษ์ก็ตอบว่านั่นเป็นวิมานของอุบาสกชื่อนันทิยะชาวกรุงพาราณสี เขาเป็นอุบาสกผู้ไม่ตนีเป็นทานบดีเขาตายแล้วก็มีความสุขอยู่ในวิมานนี้ นางเรวดีรีบกล่าวว่าดิฉันเป็นภรรยาของเขา เป็นแม่เรือนของเขาดิฉันดูแลทรัพย์สินของเขาอยู่ ปล่อยให้ดิฉันอยู่กับเขาในที่นี้เถิด ดิฉันไม่ปรารถนานรกว่าอย่างนั้น แล้วก็วิงวอนต่างๆนานายักษ์ก็ไม่ฟังยอม นำนางมาปรากฏอยู่เบื้อง อุสัทธนรกทันที ยักษ์กล่าวว่าแน่นางผู้ชั่วร้ายนี่แน่นรกสำหรับเจ้าผู้ไม่ทำบุญเอาแต่ตนีขี้โกรธทำบาปกรรมต่างๆ เจ้าย่อมไม่ได้ นะเพื่อจะอยู่กับเทวดาในสวรรค์ กล่าวจบยักษ์ทั้งสองก็อันตรธานไป ทันใดนั้นโยมก็มีนายนิรยาบาลรูปร่างคล้ายยักษ์สองตนตนเข้ามาจับ ฉุดให้นางเข้าไปใกล้ปากนรก นะ นางเห็นสภาพนรกนั้นแล้วก็กล่าวว่าเพราะอะไรจึงมีแต่คูถแล้วก็มูดแล้วก็ของเน่าเหม็น ทำไมกลิ่นเหม็นรุนแรงขนาดนี้นายนิรยาบาลก็ตอบว่านี่คือสังสวะนรกลึก ร้อยชั่วบุรุษนะ เป็นที่ที่เจ้าจะต้องหมกไหมอยู่ที่นี้พันปีถามว่าดิฉันทำกรรมชั่วทางด้วยกาย วาจาใจอะไรไว้หรือต้องมานรกแห่งนี้ นะเขาก็ตอบว่าเจ้าโมสาหลอกลวงสมณพราหมณ์วณิพกทั้งหลายไว้ นะบาปกรรมเหล่านั้นทำให้เจ้ามายัง นรกแห่งนี้ นอกจากนี้โยมเจ้าก็ จะยัง เจ้าก็เจ้ายังจะถูกนายนิรยาบาลตัดมือตัดเท้าหูแล้วก็จมูก แล้วก็มีฝูงกามาลุมจิกกินร่างของเจ้า นะ นางเรวดีก็วิงวอนอีกครั้งว่าได้โปรดเถิดท่านเจ้าข้าช่วยนำดิฉันกลับไปยังไปยังโลกมนุษย์เถิด ดิฉันจะทำกุศลให้มากดิฉันจะให้ทานประพฤติสม่ำเสมอ การสำรวมนะ อ่าแล้วก็จะฝึกตนทำอย่างที่คนมีความสุขเขาทำกัน จะได้ไม่ต้องมาเดือดร้อนใจภายหลังนายนิรยาบาลก็กล่าวว่าเจ้าเจ้ามัวประมาทมายาวนานถึงตอนนี้จะมาข้ามควรทำไมนะ ความทุกข์เผ็ดร้อนก็มาจากบรรดากรรมที่เจ้าทำไว้นั่นเอง นะ ทีนี้โยมนางเรวดีเห็นหมดทางจะรอดตายและไม่ได้อยู่กับสามีในสวรรค์แน่นอนแล้ว จึงกล่าวว่าใครๆในเทวโลกถ้ามีโอกาส ไปโลกมนุษย์ถ้ามีมนุษย์ถามถึงดิฉัน พึงช่วยนำคำพูดของดิฉันไปบอกพวกมนุษย์ด้วยว่า ขอท่านทั้งหลายจงให้ทานให้ผ้านุ่งห่มที่นอนข้าวน้ำแก่สมณพราหมณ์ผู้วางอาชญากรรมแล้ว นะ เพราะว่าความตระหนี่ขี้โกรธทำบาปกรรมย่อมไม่ได้อยู่ร่วมกับผู้ขึ้นสวรรค์ และหากดิฉันพ้นจากนรกไร้กาศแห่งนี้ได้เกิดเป็นมนุษย์ดิฉันจะปฏิบัติตนเป็นผู้รู้ถ้อยคำของผู้ขอ นะจะทำศีลให้สมบูรณ์ทำกุศลให้มากดิฉันจะให้ทานประพฤติสม่ำเสมอ สำรวมแล้วก็จะฝึกหัดขัดเกลาตนแน่นอนดิฉันจะปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่นทำถนนเข้าไปในหนทางลำบากจะขุดบ่อน้ำแล้วก็จะตั้งน้ำดื่มไว้ให้คนและสัตว์ทำด้วยจิตใจผ่องใส ดิฉันจะสมาทานรักษาอุโบสถ ศีลแปดทุกสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำแล้วก็แปดค่ำ นะ พอดิฉันได้เห็นประสบผลกรรมด้วยตนเองแล้วนายนยบาลก็ได้ โยนร่างของนางเรวดีนี่ผู้กำลังพูดลำพันแล้วก็ดิ้นหล่นลงไปในนรก นางก็ตายแล้วก็เกิดเป็นสัตว์อยู่ในนรกแห่งนั้น สัตว์นรกตนนั้นก็ยังลำพันต่อไปอีกว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนตนี ด่าบริภาคสมณพราหมณ์แล้วก็หลอกลวงสามีด้วยเรื่องไม่จริงจึงหมกไหมอยู่ในนรกน่ากลัวแห่งนี้ นะ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพเล่าให้เราท่านทั้งหลายได้ฟังมานี้ คติธรรมที่เราท่านทั้งหลายจะได้จากเรื่องนี้นะโยมนะผลของบุญนี่เป็นเสมือนการที่หมู่ญาติจัดสิ่งของรอต้อนรับ การมาของหมู่ญาติผู้เป็นที่รักนั่นเอง ฉะนั้นอาตมาภาพจึงพูดอยู่เป็นประจำว่าอย่าประมาทนะโยมนะชีวิตนี้น้อยนักอย่าชักช้า จงเร่งหาที่สร้างตัวอย่ามัวฝันวันเกิดวันไหนเรารู้กันแต่วันตายวันไหนนั้นเราไม่สามารถในการที่จะรู้ได้ สวรรค์ไม่เคยละเว้นคนทำความดี เช่นเดียวกันนรกก็ไม่เคยปราณีคนทำชั่ว บาปไม่เคยส่งผลเป็นบุญ เช่นเดียวกันบุญก็ไม่เคยส่งผลเป็นบาปมันคนละเรื่องกันทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะทำบุญไว้มากตายไปก็จะ ไปเกิดอยู่บนสวรรค์เหมือนนันทิยะอุบาสกหรือแม้แต่ทำบุญไว้มากๆตอนนี้วิมานแก้ววิมานเงินวิมานทองรอเราอยู่บนสวงสวรรค์แล้ว มันมีหลายต่อหลายเรื่องนะโยมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตินาบาลก็ดีขณะที่เขายังไม่ตายก็มีวิมานเกิดขึ้นรอเขาอยู่บนสวรรค์แล้ว เพราะหลังจากที่เขาได้ ทำบุญ ทอดกฐินได้เงินหนึ่งบาท นะฮะเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันทำบุญเนี่ยหลายต่อหลายบุญนะโยมเนาะก็น่าจะหลายกว่าหนึ่งบาท ตอนนี้วิมานแก้ววิมานเงินวิมานทองก็อาจจะรอเราอยู่บนสวงสวรรค์อยู่นะโยมนะแต่เราก็อย่าประมาทนะนะฮะ วิมานอยู่บนสวรรค์อาจจะอันตรธานหรือว่าหายไปก็ได้จากการที่เราไปทำกรรมชั่ว ทำอนันตริยกรรมกรรมหนักห้าอย่างนะหรือไปทำในสิ่งที่ไม่ดีก็ได้ นะฮะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายจึง ไม่ควรที่จะประมาทนะฮะมีโอกาสก็ควรที่จะสร้างบุญสร้างกุศลคุณงามความดีเข้าไว้นั่นเองนะ เอาเหลือบดูนาฬิกาแล้วก็เหลือเวลาอีกหกนาทีนะ พระอาจารย์ก็จะจบรายการแล้วก็จะพักผ่อนแล้วเพราะว่าเหนื่อยมาทั้งวันแล้วพรุ่งนี้ก็จะเหนื่อยถ้าเป็นงานก็จะแบบนี้แหละโยม ก็คงจะไว้เพียงแค่นี้นะโยมเนาะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง ร่ำรวยรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ กินไม่ไหวใช้ไม่หมดอดไม่มี ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีถูกลอตเตอรี่ด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญสาธุ